สวัสดีครับ ผู้ที่ใช้รถยนต์ Mazda 2 ดีเซลทุกท่าน ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็แวะเข้ามาชมก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงถ้าชมคลิปจนจบ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้ไขและประกอบเครื่องยนต์ Mazda 2 ดีเซล อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านกังวลใจกับการใช้รถ Mazda 2 ดีเซลมากที่สุด คือการ Overheat น้ำดัน หลายๆ คนอาจเรียกว่าเป็นอาการประจำรุ่นของรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ผมจะแนะนำของ COSMO PRO TUNING ที่ใช้อะไหล่แท้ของศูนย์บริการทั้งหมดในการประกอบ Overhaul เครื่องยนต์ Mazda 2 ดีเซล เราจะมีหลายแพ็กเกจแนะนำให้ลูกค้าในการจัดทำขึ้นอยู่กับอาการและสภาพของรถและเครื่องยนต์ที่เป็นมา อย่างของคันในคลิปนี้จะเป็นงานชุดใหญ่ ซึ่ง Overhaul ทั้งตัว เราจะเบิกอะไหล่แท้จนถึงชาร์ปก้านสูบกันรุนชาร์ปข้อเหวี่ยง เบิกแหวนลูกสูบใหม่ ก้านสูบและลูกสูบเป็นของเดิมครับ และในส่วนของฝาสูบ เราทำการเจียบ่า เจียวาล์วบดวาล์วทั้ง 16 ตัว เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วและทดสอบ hydro test ทั้งหมดครับ ในส่วนของชุดหน้าอินเตอร์น้ำท่อร่วม ID ต่างๆ ก็จะทำความสะอาดทั้งหมดครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานของ COSMO PRO TUNING ในการประกอบเครื่องยนต์ เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแนวทางและอีกหนึ่งที่บริการให้ทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการครับ ความสวยความสะอาดและความมีมาตรฐานในการประกอบต่างๆ มีเครื่องมือที่พร้อมที่จะประกอบเครื่องยนต์ให้ทุกท่าน และอาจจะเป็นข้อดีของ COSMO PRO TUNING เลยก็ได้ครับ ในทุกๆการทำงานผมจะถ่ายภาพและวิดีโอส่งให้ลูกค้า Real Time ตลอดครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสองฝ่าย ไร้คำถาม ไร้ปัญหา ทำให้ทุกท่านที่นำรถมาทำกับเรา มีความสุขและสบายใจในการใช้จ่ายครับผม ทุกๆความสะอาดและทุกๆขั้นตอนในการประกอบ มีความชำนาญงาน มีสเปค ตรงสเปค mark สเปค และมีเครื่องมือพร้อมทุกอย่างครับ ลูกค้าไม่เปลี่ยนลูกสูบ เราก็ทำความสะอาดลูกสูบเดิมครับ เราอาจจะทำงานช้าหน่อย เพราะค่อนข้างประดิษฐ์ประดอยนิดนึงครับ แต่ในอนาคตต่อไปทีมงาน Cosmo Pro ก็จะพัฒนาฝีมือและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกครับเพื่อรองรับตอบโจทย์ลูกค้าที่มากขึ้น เพื่อความรวดเร็วถูกต้อง ส่วนตัวกระผมเองทุกครั้งที่ทำงานผมก็ต้องอยู่ดูแลกำกับทุกคันทุกขั้นตอนครับ ต่อให้ชำนาญขนาดไหน ต่อให้ทำมากขนาดไหน ก็ต้องตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ชุดเสื้อสูบฝาสูบที่เรานำเข้าโรงกลึงแล้ว ประเก็นใหม่สเปค standard ทั้งหมดครับ น็อตทุกตัวที่เราขันตามสเปคและมีการ mark น็อตทุกองศาครับ การทำแบบนี้ทำให้เรากันลืมในการขันน็อตและอัดน็อตตามองศาสเปคด้วยครับ อะไหล่ภายในรอบข้างทุกชิ้นเราล้างให้สะอาดทั้งหมดครับด้วยน้ำยาเฉพาะ กาวทาต่างๆเราก็ทาตามสเปคและมีความสวยงามครับ การประกอบเครื่องยนต์ของ Mazda 2 ดีเซลก็ใกล้จะจบสมบูรณ์แล้วครับ น้ำดัน Overheat ก็ต้อง Overhaul ใหม่ ตอนนี้เรากำลังประกอบชุดรอบข้างทั้งหมดเข้ากับเสื้อสูบเกียร์ แล้วก็กำลังจะยกขึ้นรถแล้วครับ ลูกค้าคันนี้ขอเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแบบหนาพิเศษ และเปลี่ยนวาล์วน้ำเป็นเทอร์โมสตัทแบบแต่ง ก็จัดให้เลยครับ เมื่อเราประกอบเครื่องเสร็จแล้ว ก็ถึงขั้นตอนในการยกขึ้นรถแล้วครับ ในทุกๆขั้นตอนต้องมีการ QC แล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดครับ น้ำมันเครื่องใหม่แกะกล่อง เราก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นผมก็เลือกให้ใช้น้ำยาหล่อเย็นแท้ของศูนย์บริการทั้งหมดครับ เอาล่ะเอากุญแจไปถึงขั้นตอนสุดท้ายในการสตาร์ทรถครั้งแรกหลังจากที่เรา overhaul เสร็จแล้วทั้งหมดครับ ถ้าชอบผลงานที่ทีมงานเราทำสามารถติดต่อ COSMO PRO TUNING ตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ